มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ขออนุญาตเข้าสู่พิธีการนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สอง ช่วงแรกเราได้มีการดำเนินการพิธีเปิด กิจกรรมพิธีมุทิตาจิตให้กับท่านผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จากสมาคมอำเภอบ้านผือไปแล้ว โดยวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านประธาน ท่านดรปัญญรัตน์จันกอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ให้เกียรติมาร่วมแสดงมุทิตาจิตกับเราทั้งสองช่วงค่ะ ขออนุญาตปรบมือให้ท่านดังๆค่ะ
ขอขอบคุณท่านประธานที่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีนี้ สืบเนื่องจากทุกปีสมาคมครูอำเภอบ้านผือได้ดำเนินการจัดงานวันเกษียณอายุราชการให้กับครูและบุคลากรในเขตอำเภอบ้านผือ
วันนี้ผมมีความตั้งใจ ที่จะมาบูชา กตัญญูกตเวทิตา ให้กับคุณงามความดี ของท่านผอ.โรงเรียนที่จะเกษียณ และก็ท่านคุณครู ตลอดจนบุคลากรของสำนักงานสองท่านที่มาร่วมงาน เกษียณในครั้งนี้ ก็ขอขอบคุณ ที่ ให้สำนักงานเขตได้มีโอกาสเข้ามาร่วมเกษียณด้วย อันที่จริงแล้วเขตพื้นที่ ได้เห็นความชื่นชม ได้เห็นความสวยงามของการเกษียณอายุราชการของพ่อครูแม่ครูนี่ มาตลอดเกือบ สี่สิบ ปี เราก็จัดได้ยิ่งใหญ่ จัดให้สมเกียรติ มีความสนุกสนาน แต่เนื่องจากปีนี้ เป็นปีที่มีสถานการณ์เชื้อโรคร้ายโควิด ก็ต้องมีมาตรการป้องกันในเรื่องนี้ โอกาสนี้นะครับก็ขอ กราบคารวะ พ่อครูแม่ครูด้วยจิตใจอันงดงามด้วยจิตใจที่มีความมั่นคง ผมขอ อำนวยอวยพรให้พ่อครูแม่ครูท่านผอ.โรงเรียนที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้ ในวันนี้นะครับเวลาหกทุ่มก็จะปรับ ขอให้อำนาจองค์พระศรีรัตนตรัยพระแก้วมรกตตลอดจนพระสยามเทวาธิราชองค์หลวงปู่นาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในสากลโลกและอยู่ในตัวอำเภอบ้านผือจงมาปกปักรักษาพี่น้องครูที่จะเกษียณอายุราชการใน วันพรุ่งนี้นะครับขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพกายใจแข็งแรงลูกหลานมีความแข็งแรงปลอดภัยจากโรคทุกประการและก็ขอให้อายุยืนยืนยืนหมื่นปีครับขอบคุณครับ
โรงเรียนบ้านดงหวายดงขวางค่ะ
เรียนเชิญผู้อำนวยการบุญประเสริฐชัยสิริครับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยากูล
ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการธวัชชัยนามดี ผู้อำนวยการโรงเรียนดอนตาลดงบังวิทยา
เรียนเชิญคุณครูสุนันทาชัยสิริครับคุณครูโรงเรียนบ้านดงหวายดงขวาง
ขอเรียนเชิญคุณครูสุริยาภูผาใจ คุณครูโรงเรียนบ้านหนองนกเขียนค่ะ
เรียนเชิญคุณครูทัศนียิ่งคงดีคุณครูโรงเรียนบ้านหนองนกเขียนครับ
ขอเรียนเชิญคุณครูดาราทิพย์พระสว่าง คุณครูโรงเรียนบริบาลภูมิเขตค่ะ
เรียนเชิญคุณครูสังทองพลดีคุณครูโรงเรียนบริบาลภูมิเขตครับ
เรียนเชิญคุณครูรัชนีวิชิตนนทการ คุณครูโรงเรียนชุมชนบ้านแวงค่ะ
เรียนเชิญคุณครูทองทัพอินทวงศาครับคุณครูโรงเรียนชุมชนบ้านแวงครับ
เรียนเชิญคุณครูปราณีบุญแสง คุณครูโรงเรียนบ้านดงหวายดงขวางค่ะ
เรียนเชิญคุณครูชัยวันบุญกองครับคุณครูโรงเรียนบ้านดงหวายดงขวางครับ
ขอเรียนเชิญคุณครูทัศนียาศรีทหา คุณครูโรงเรียนบ้านดงหวายดงขวางค่ะ
เรียนเชิญคุณครูสังคมบุญกองครับคุณครูโรงเรียนบ้านดงหวายดงขวางครับ
เรียนเชิญคุณครูรัตนพร จันทระคุณครูโรงเรียนหนองกุงวังแสงค่ะ
เรียนเชิญคุณครูจามรีวงชัยครับคุณครูโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิ
ขอเรียนเชิญคุณครูหนุนล้อมจันทแจ้ง คุณครูโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิค่ะ
เรียนเชิญคุณครูอรุณศรีบรรเลงรมครับคุณครูโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิครับ
ขอเรียนเชิญคุณครูเกตมณีมูลศรี คุณครูโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิค่ะ
เรียนเชิญคุณครูชัชวาลพั่วตาครับคุณครูโรงเรียนดอนตาลดงบังวิทยาครับ
เรียนเชิญคุณครูสุชาติชัยวงศ์ คุณครูโรงเรียนดอนตาลดงบังวิทยาค่ะ
เรียนเชิญคุณครูสุมาลีที่สุกะครับคุณครูโรงเรียนบ้านนารายครับ
ขอเรียนเชิญคุณพ่อกฤษดาภากุล พนักงานธุรการโรงเรียนครูดงประชาสรรค์ค่ะ
เรียนเชิญท่านศึกษานิเทศวรารักษ์อินทาครับศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ครับ
และขอเรียนเชิญคุณแม่สิริพรชัยภูมิ นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ค่ะ
เป็นเกียรติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับเป็นที่เชิดชูยิ่งนะครับ และของที่ระลึกจากสมาคมครูอำเภอบ้านผือครับ ท่านประธานพิธีจะให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับผู้เกษียณ นะครับ ทั้ง ยี่สิบหก ท่านนะครับในห้องที่สองครับ ท่านนายกสมาคมครูอำเภอบ้านผือครับท่านผู้อำนวยการเจริญชัยบำรุงดลนะครับ เชิญแม่ครูครับที่ จะนั่งข้างท่านประธานพิธีครับ ครับ ที่สุขภาพ แข็งแรงครับนั่งด้านหน้าครับ
เปลี่ยนจากเป็นสุขภาพไม่แข็งแรงเป็นว่าท่านอยากท่านไหนอยากใกล้ชิดท่านประธานกับท่านนายกสมาคมครูอำเภอบ้านผือโอกาสนี้แหละค่ะเป็นโอกาสอันดีแล้วที่ท่านจะได้ใกล้ชิดท่านประธานและท่านนายกสมาคมค่ะ
ขออนุญาตแม่ครูครับแม่ พี่พรครับสิริพร แถวยืนหนึ่งแถวนะครับจะได้ไม่ ไม่หลุดกล้องนะครับ
ขออนุญาตเช็คช่างภาพนะคะภาพหลุดเฟรมไหมคะถ้าถ้าหลุดเฟรมบอกขยับเก้าอี้ได้นะคะ
ไม่หลุดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านรองกำลังจัด ท่านรองครับตรงนี้ซ้อน
ช่างภาพใจเย็นนะครับ ครับ เนื่องจากว่าผู้เกษียณอายุยังน้อยนะครับก็ต้อง ให้สวยๆไว้นะครับ
เดี๋ยวครับได้แล้วครับ
โดยเฉพาะแม่แดงนะครับแม่แดง
กล้องนะครับหนึ่งสองสาม ยิ้มหน่อยนะครับ
วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านที่ปรึกษาสมาคมนะครับและท่านอุปนายกสมาคมนะท่านผู้อำนวยการบรรยายอินทวงศาท่านผู้อำนวยการสมเกียรติบุญเท้าผู้อำนวยการนิคมสมจิตนะครับผู้อำนวยการ สุรศักดิ์พิมพ์ศรีผู้อำนวยการอารมณ์งามดีนะครับ ท่านผู้อำนวยการสุภารัตน์ผู้อำนวยการสมโภชสุริธรนะครับกรรมการบริหารสมาคม ท่านผู้อำนวยการประดิษฐ์กิ่งก้านนะครับเลขานุการสมาคม ขอบพระคุณท่านประธานพิธีครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตขอเชิญท่านพักผ่อนครับกับท่านนายกคณะผู้เกษียณเรียนเชิญท่านนั่งแล้วก็ยืนอยู่ที่เดิมก่อนครับแม่ครูพ่อครูครับ ครับจะได้ถ่ายภาพสวยๆนะครับ แม่ครูเชิญเชิญนั่งก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่งลงครับผม ครับเพื่อเป็นการอำลานะครับขอบคุณและอำลาชีวิตราชการลำดับนี้เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเสน่ห์บุญแสงครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ดงหวายดงขวางครับได้เป็นตัวแทนผู้เกษียณอายุราชการได้กล่าวอำลา กล่าวขอบคุณและก็อำลาชีวิตราชการขอเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านดร ปัญญารัตน์จันทร์กร ผู้อำนวยการสำนักงานเขต พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ทุกท่าน ในพิธีที่เคารพ ท่านผอ.เจริญชัยบำรุงวงศ์ นายกสมาคมครู อำเภอบ้านผือ ท่านคณะกรรมการสมาคม ท่านที่ปรึกษาสมาคมครูอำเภอบ้านผือท่านวปัญญาทวีสัง ท่านผู้มีเกียรติที่มา ร่วมงานแสดงมุทิตาจิตให้กับครูเกษียณในวันนี้ที่เคารพ อย่างยิ่งครับ ผมนายเสน่ห์บุญแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงหวายหนองขวาง ตัวแทนกล่าวความรู้สึกของผู้เกษียณอายุ ราชการ ในวันนี้ ว่า วันเกษียณแห่งศักดิ์ศรี คุณความดีที่ยั่งยืน มี พวกกระผมทั้งหลายมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาส ได้มาปฏิบัติหน้าที่ ดูแลด้านการศึกษา โดยเฉพาะ อย่างยิ่งเป็นการศึกษาระดับขั้นพื้นฐานซึ่ง ต้องวางพื้นฐานความรู้ให้กับลูกศิษย์ เพื่อ เป็นพื้นฐานในการ เจริญก้าวหน้าสู่อาชีพที่ ยั่งยืน ในอนาคต ซึ่ง พวกเรา ได้มุ่งมั่นตั้งใจ เสียสละ ในการปฏิบัติหน้าที่ใน ช่วง ชีวิตราชการที่ผ่านมาอย่างดียิ่ง สมกับ ที่เรา ได้รับ มอบหมายหน้าที่ ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เรา ได้พัฒนาความรู้ ให้กับนักเรียน ส่ง ความรู้ ให้กับนักเรียน รุ่นแล้วรุ่นเล่า ส่ง ขึ้นฝั่ง ได้อย่าง มีคุณภาพ ก็ขอปรารณาตัวว่า เราจะ ช่วยเหลือสังคม เมื่อมีโอกาส เราคงไม่ อยู่นิ่งเฉย ถ้าเราได้รับโอกาสตรงนั้น โอกาสนี้ก็ต้อง ขอ อำลา ชีวิตราชการและขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะที่เป็นที่เคารพสักการะของอำเภอบ้านผือ หลวงพ่อนาควัดโพชัยศรี จงดลบันดาลประทานพร ให้ท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ความสำเร็จ สมดังความ ประสงค์ทุก ประการขอให้ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เกษียณทั้ง ยี่สิบหก ท่านครับกราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการเสน่ห์บุญแสงครับท่านเป็นตัวแทนของ ผู้เกษียณราชการที่ได้กล่าวขอบคุณแล้วก็กล่าวลาชีวิตราชการครับลำดับนี้ก็จะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้เกษียณทุกท่านได้ ลงเวที เพื่อวางพาย ไปถ่ายรูปแล้วก็พักผ่อนในเส้นทางสายที่หกสิบเอ็ดครับทางสมาคมครูบ้านผือมีน้องๆได้ส่งขอให้ท่านเดินผ่านพรมแดงนะครับ แล้วก็จะมีถุงเบรกแล้วก็เป็นชุดสังกะโลกมอบให้กับผู้เกษียณแล้วก็ถ่ายภาพตามซุ้มสวยๆที่ทางสมาคมครูบ้านผือได้จัดไว้ให้นะครับ ถ้าท่านสะดวกลงทางไหนท่านตามอัธยาศัยนะครับ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สรรสั่ง ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต